คนไทยได้เฮกันค่ะ รัสเซียขอไฟล์บินตรงมาเที่ยวนำเข้าข้าวผลไม้สนใจมาร่วมลงทุนไอทีในประเทศค่ะ จากที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยภายหลังการหารือทวิภาคีกับนายมักซิมเลเซนิคอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาเศรษฐกิจสหพันธรัฐรัสเซียณโรงแรมเซ็นทรัลลาแกนแอทเซ็นทรัลเวิลด์ว่าไทยได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาหารือกับรัสเซียโดยได้แจ้งว่าไทยกับรัสเซียมีคณะอนุกรรมาธิการด้านการค้าและความร่วมมือทางเศรษฐกิจไทยสหพันธรัฐรัสเซียและมีการประชุมร่วมกันมาสี่ครั้งแล้วครั้งต่อไปก็จะเป็นครั้งที่ห้าซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจึงแจ้งให้รัฐมนตรีรัสเซียรับทราบว่าจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายหารือกันถึงช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมว่าจะจัดการประชุมครั้งที่ห้าเมื่อไหร่ซึ่งทั้งสองฝ่ายแจ้งว่ามีความพร้อมทั้งนี้ค่ะไทยยังแจ้งความประสงค์ให้รัฐมนตรีการค้ารัสเซียทราบว่าประเทศไทยสนใจทำ เอฟ ที เอ กับสหภาพยูเรเซียซึ่งมีห้าประเทศประกอบด้วยรัสเซีย เบลารุส อาร์เมเนีย คาซัคสถาน และคาร์กิสถาน แต่เนื่องจากเกิดปัญหาอุปสรรคในการประสานงานเพราะประเทศไทยจำเป็นต้องใช้สถานทูตไทยในเจนีวาในการประสานงานบางประเทศในกลุ่มสหภาพยูเรเซียเพราะบางประเทศไม่ได้มีสถานทูตอยู่ในประเทศไทยและรัสเซียส่วนประเด็นที่รัฐมนตรีรัสเซียหยิบยกประเด็นมาหารือรัสเซียยังสนับสนุนเป้าหมายทางการค้าที่ตกลงไว้ร่วมกันในปีหน้าจะทำมูลค่าการค้าระหว่างกันให้ได้ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐแม้ปีที่แล้วไปได้เพียง สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐก็ตามแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนเป้าหมายจะพยายามทำมูลค่าการค้าระหว่างกันให้มากที่สุดนอกจากนี้ค่ะรัสเซียประสงค์สนับสนุนให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นรวมทั้งขอการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวรัสเซียก็สามารถใช้บัตรที่เรียกว่า เอ็ม ไอ อาร์ Card และอยากให้มีการสนับสนุนให้มี Direct Flight หรือเที่ยวบินตรงเพื่อแลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวระหว่างกันโดยไทยได้แจ้งให้ทราบว่าสำหรับการใช้ เอ็ม ไอ อาร์ Card นั้นธนาคารไทยบางธนาคารมีความสนใจและมีความก้าวหน้าในระดับหนึ่งแล้วเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ที่เหลือเป็นรายละเอียดของภาคเอกชนที่จะไปดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการส่วนในเรื่องการจัด Direct Flight เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวระหว่างกันจะแจ้งให้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงคมนาคมได้รับทราบต่อไปขณะเดียวกันรัสเซียแจ้งว่าสนใจสินค้าจากประเทศไทยซึ่งเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารและยานยนต์เป็นหลักอาหารก็มีทั้งข้าวและผลไม้และชิ้นส่วนยานยนต์และมีความสนใจมาลงทุนในประเทศไทยโดยเฉพาะด้านไอทีขณะนี้มีนักลงทุนจากรัสเซียมาลงทุนที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะและถือโอกาสนี้ขอเชิญชวนนักลงทุนไทยไปลงทุนที่รัสเซียด้วยโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมด้านอาหารซึ่งไทยรับทราบและกระทรวงพาณิชย์จะแจ้งให้นักลงทุนรับทราบต่อไปเพื่อประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายสำหรับรัสเซียเป็นคู่ค้าลำดับที่ สามสิบ ของประเทศไทยโดยในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ มีมูลค่าการค้าระหว่างกัน แปดหมื่นแปดพันสองร้อย ล้านบาท หรือว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยไทยส่งออกไปรัสเซีย สามหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท หรือ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ไทยส่งออกไปรัสเซียประกอบไปด้วยรถยนต์ อุปกรณ์ชิ้นส่วน ผลิตภัณฑ์ยาง เครื่องจักรกล ผลไม้ เช่นผลไม้กระป๋อง ผลไม้แปรรูปเป็นต้น สำหรับการค้ากับรัสเซียไทยขาดดุลเพราะต้องนำเข้าน้ำมันดิบ ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช และเหล็กมาใช้ในการผลิตทั้งภาคเกษตรและก็อุตสาหกรรมค่ะ